สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของยายตุ้ม ชาแนล นะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ตื่นเช้ามาหน้าตาเบิกบานเหมือนเห็ดนะคะ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ เช้านี้หมาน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 มาเด้อหาเห็ดกับยายตุ้มจ้ะ ดอกแรกแหกหมานเพิ่นคือบานเทนอเนาะ โอ้แต่แข็งแรงอยู่นะคะ บานแต่แข็งแรงค่ะ แหกหมานดอกแรกค่ะ ดอกที่สองไม่บานเท่าไหร่นะคะ พอดีพอดี นี่ค่ะพี่น้องสวยค่ะ ดอกนี้ก็อยากบานนะพี่น้อง แต่ว่ายังแข็งแรงนะคะ สวยค่ะ ดอกนี้ตูมสวยๆนะคะ ตูมสวยๆเลย พี่น้องเอ๋ยบ่ได้มาวันเดียวดูดูดูนี่ดูดูดู นึกว่าเพื่อนจะไม่ขึ้นเพื่อนขึ้นใหม่ด้วยนี่โอ้ย ดอกนี้ใครแน่ ดอกนี้บานเอ้าไม่รู้จะได้กี่ดอกนะพี่น้องเนาะ จะเก็บบัดนี้ ดอกไหนไม่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นเชื้อดอกนี้ใช้ได้ค่ะ ดอกนี้ใช้ได้ ดอกนี้ ดอกนี้ก็ยังใช้ได้นะคะ อุ้ยแต่ว่า ไม่ได้แล้ว ดอกนี้ก็ ไว้เป็นเชื้อค่ะพี่น้อง เก็บดอกสวยๆดีกว่า ดอกนี้สวยงาม อันนี้บานทะเรอทะร่า โอ้ แต่เพื่อนสวยมากเลยนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลย มาลุ้นจุ่มนี้สิได้จักดอกอ่ะดูสิ ดอกนี้ได้ไหมเอ่ย ดอกนี้ได้นะคะ ดอกนี้ก็ได้ค่ะ มาดูสองดอกนี้ได้ไหมเอ่ย ตัวนี้ไว้เป็นเชื้อ ดอกนี้ได้ค่ะ ดอกนี้ไม่ไหวแล้วมั้ง อ่ะ ดอกนี้ก็ไม่ไหวไว้เป็นเชื้อ อ่ะ มีตัวนี้ ดอกนี้ได้นะคะ มาดูดอกนี้จะได้ไหมพี่น้อง โอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ลุ้นสองดอกนี้เนาะพี่น้องจะได้ไหมดูสิดูสิ โอ้ยได้อยู่เด้อ สวยๆนะคะ บานแต่สวยแข็งแรงอยู่แบบนี้นะนึ่งกินอร่อยค่ะพี่น้อง นี่งามๆเลย ตรงนี้สามดอก สองดอกนี้น่าจะไม่ได้ ดอกนี้ก็เหลือแมงกิน ได้อยู่ <laughs> เหลือครึ่งหนึ่ง สองพี่น้องค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ แน่ ได้ไหมดอกนี้ โอ้ ได้อยู่ ดอกนี้ก็สวยมากเลย เก็บค่ะพี่น้อง เอาเอ้ยเพิ่นก่อนเนาะ อืม อืม ดอกละคำสำนีอันนี้แกงแซ่บค่ะ รุ่นนี้นะคะ ดอกละคำละคำ บ่ได้มาเมื่อนึงพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ไปประชุมที่เทศบาลโรงเรียนผู้สูงอายุเนาะ เพิ่นกระบานปะ แต่ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องได้อยู่นี่ แข็งแรงอยู่ค่ะอันแบบนี้นึ่งนึ่งกินกับน้ำจิ้มมะเขือเทศอร่อยมาก เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย ตัวเพิ่นตูมคือสีงาม ได้อยู่นะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหรอกมือหนึ่งพุ่นน่ะ เมื่อวานนี่คือสิตุ่มๆพอดีคำพอดีคำนี่ คือสิซ้ำนี่แหละเนาะเมื่อวานนี่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนี่กำลังสวยอยู่ เอาเก็บนะพี่น้องเนาะบัดนี้เก็บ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  เป็นเช้าที่เบิกบานจริงๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> เช้าที่เบิกบาน หนึ่งแซบ อันนี้ โอ้ อันนี้ไม่ได้ แต่ดอกนี้ได้ สวยๆเลย ดูพี่น้อง บานสวยๆนะ ถึงจะบานก็บานสวยๆ อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อ นี่สวยๆเลย ตูมสวยเลย เมื่อวานนี่น่าจะขนาดนี้แหละพี่น้อง อย่างงามเลยค่ะ ถึงจะบานก็บานแสนสวย ดอกนี้ไม่ได้ บานเกินไป นี่ก็หอยกำลังกิน สวยงาม แย่งหอย ป่าดอกนี่ อุ้ย เบิกบานสรานฤทัย เบิกบานสรานฤทัยดอกใหญ่ๆ เต็มกระตาเลย คุณหอยคะอย่ากินนะคะ คุณยายจ๋า จะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ไหมจ๊ะ ไปใส่แกงหน่อไม้ไหม ไม่ ไม่เอาเหรอ พี่น้องเต็มกระต้าพอดีเลย ป้าคุณยายก็หยิ่งนะไม่ยอมเอาเห็ดดิน จะใส่แต่เห็ดละโงกว่าใส่แต่แกงหน่อไม้ <laughs> ยามมันหลายเด้อยิ่งเด้อ พี่น้องมุ่งเดียวได้นี่ สวดกระตาแล้ว ดอกนี้ได้ไหม โอ้แข็งแรงอยู่นะ โอ้ไม่เอาไม่เอาไว้เป็นสปอร์ซะ อืม หอยกินอันหน้าเพิ่น อืม นี่ก็ นี่ก็หอยกินหน้า <laughs> หน้าหายไปเลย หอยเยอะ หอยกินหน้าเพิ่น นี่หอยกำลังกินให้เพื่อนกินซะ พี่น้องคะเห็ดเช้านี้ สวดกระต่าคือเก่าครับ หมู่เดียวเลย แต่ว่าอยากบานนิดหน่อย อันนี้ก็นึ่งจิ้มแจ่วแซ่บค่ะพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตื่นเช้ามาเบิกบานเหมือนดอกเห็ด ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ตุ้มชาแนลค่ะ เก็บเห็ดดินหน้าหมานะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อ อย่าลืมติดตามยายตุ้มเด้อจ้า ยายตุ้มหาเห็ด จบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ